สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผมวันนี้ได้ แบตเตอเลี่ยนนะครับมาใหม่ นะครับยี่ห้อนี้เลยครับ วันนี้ได้มานะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เขาให้มาก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ตัวรองนะครับ ตัวรองมา1 2 3 4 4ตัวนะครับตัวรองตัดนะฮะมา4ตัว4ระดับ ตามนี้เลยครับ แล้วก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าน้ำมันนะฮะน้ำมันไว้หยอด จะได้ลื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับผม ที่ชาร์จนะฮะ นี่ครับ ที่ชาร์จแถมมาให้ ก็ดูโอเคนะครับผม สำหรับ คนที่ว่า พอมีฝีมือฮะแล้วก็จะได้ตัดเองเนาะแล้วก็มีหวีนะฮะ มีหวีแถมมา แล้วก็มีที่ทำความสะอาด ไปตรงฟัน เครื่องตัดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องครับผม บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมก็ลองให้เพื่อนตัดให้แล้วนะครับผม ก็จะมีเศษผมอะไรอยู่บ้าง นะครับลองตัดแล้วดีนะฮะ เครื่องนี้ดีนะฮะบอกเลย เนี่ยครับผม ดีนะ อันนี้ต้องมีตรงนี้ก็จะปรับ ฟันได้นะปรับเป็นสูง สูงต่ำได้ปรับได้นะครับ เยี่ยมเลยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดนะฮะ นะครับ สวิตช์เปิด เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะฮะตอนนี้มีไฟอยู่นะฮะ นี่ครับผม ใช้ได้นะฮะ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะครับผม เนี่ยครับพอเป็นแนวทางนะครับผมให้กัน เนี่ยครับ ตอนนี้ผมได้ลองเอามาใช้ตัดแล้วให้เพื่อนนะครับผม ตัดไปแล้ว4หัว แบตยังเหลือเท่านี้ครับผมแบต 100% แบตเหลือ 99% นะฮะ เนี่ยครับ ตัดไป4หัวแล้วนะฮะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตัดให้เพื่อนไปแล้ว นะครับสุดยอดครับผมโอเคเลยนะฮะ ก็จะมีตรงนี้จะมีที่ เสียบชาร์จไฟนะฮะ เข้ากับหม้อแปลงตัวนี้ครับ ครับผม โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับผมเครื่องนี้นะครับนะครับ ที่ผมตัดมานะครับผมนะครับ ให้เพื่อนตัดให้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็โอเคนะฮะ อาจจะไม่ได้เนี้ยบเหมือนตัดที่ร้านนะฮะ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยครับผมนี่ครับ ถ้าตัดอย่างนี้ถ้าใครมองหาอยู่เนาะหรือมีฝีมือนะครับ ก็ลองดูครับผมลองสั่งซื้อมาดูนะครับ เครื่องนี้สุดยอดครับผมบอกเลยสุดยอด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมมารีวิวเครื่องตัดผมนะครับ ให้เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมตรงนี้เลยครับผมมีอะไรดีๆจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม